ใครที่กำลังมองหาที่เที่ยวใกล้กรุงเทพพักผ่อนทำบุญ หรืออยากพาเพื่อนต่างชาติมาชมสถาปัตยกรรมไทย Madam Tuk ขอแนะนำวัดจุฬามณีสมุทรสงครามเลยค่ะ unseen และจุดถ่ายรูปสวยที่สุดของที่นี่คือท้าวเวสสุวรรณโณองค์ดั้งเดิม มีครบทั้ง 4 ปางเลยนะคะ ให้พรทั้งการงาน การเงิน โชคลาภ ความสำเร็จ และการคุ้มครอง สายมูต้องไม่พลาดแน่ ๆ เลยค่ะ ศักดิ์สิทธิ์มาก อีกจุดที่น่าศรัทธาคือสรีระหลวงพ่อเนื่องที่ไม่เน่าเปื่อย ประดิษฐานในศาลาทรงไทย ไม้สักทั้งหลัง งดงามมากค่ะ ภายในวัดยังมีโบสถ์จตุรมุขพื้นหยกเขียว เดินเข้าไปแล้ว รู้สึกเย็นตา เย็นใจ สงบ น่านั่งสมาธิมากเลยค่ะ รวมถึงพระมหาเจดีย์ที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุและโดมพระพุทธชินราชที่งดงามเหมือนสวงสวรรค์เลย ไม่ว่าจะขอพรเรื่องอะไรก็ตาม สิ่งสำคัญคือการทำความดี ความเพียร และความศรัทธา เมื่อดีครบทั้ง3อย่าง พลังบุญย่อมหนุนนำนะคะ
ของเธอฟังคุ้นดังเคยชิดใกล้